จังหวัดพิษณุโลกรวมถึงกรุงเทพก็ประมาณนี้200 กว่าคนนะครับก็คัดมาเรื่อยๆได้มาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มาได้น้องสายเอี้ยม
เหรอ
นะครับที่โอ้เนี่ยเห็นแล้วใช่เลย แล้วก็สำเนียงเหน่อๆแบบคนจังหวัดพิษณุโลกที่เราต้องการ จนกระทั่งมา
ค่ะ
character สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือคนนี้นี่แหละครับที่ยังหาไม่ได้ก็คือพระเอกของเรานะครับ casting ไงก็ไม่ได้สักทีครับ
คือยังไม่ อ๋อ
ไปยังไงไม่ได้ก็เริ่มถอดใจแล้วจะเอ๊ะจะเอายังไงดีแล้วมีวันนั้นวันสุดท้ายด้วยเพราะว่าหนังใกล้ใกล้เปิดกล้องแล้วก็เลยมีบอกว่าเดี๋ยวจะมีน้องมาลองดูนะครับลอง cast ดูพวกผมกับพี่ออสไม่อยู่ ก็เป็นน้องเจมมา
คือมา cast ทิ้งไว้โดยที่ทั้งสองคนไม่อยู่
ใช่
ใช่ตอนนั้นเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมครับรุ่นพี่ที่เขามาช่วยอาจารย์ตั้มอยู่
แล้ว
อ๋อ
แล้วผมก็ได้มีโอกาสไป cast กับรุ่นพี่เขา
สรุปว่าไม่ได้เห็นตัวจริงด้วยเห็นแค่เทป
เห็นแค่รูปใช่ไหมครับเห็นแค่รูปกับเทป
เห็นตอนแรกเห็นแค่รูปนะครับ แล้วพอเปิดเทปดูนะครับ แล้วตอนที่พอ casting ไปแล้วที่สำคัญคือสามารถเต้นลีลาศได้เนี่ยจบเลยครับ ผมก็เลยส่งให้พี่ออสทันทีพี่ออสก็
โอ้โห
say yes ขึ้นมาทันทีเลยครับพระเอกเจ่ม
นี มาทีหลังสุดนะคะแต่คว้าบทนี้ไปครองได้เลยนะคะรู้สึกเป็นยังไงคะที่ได้รู้ว่าเล่นเรื่องนี้แล้ว
ต้อง บอกตามตรงนะครับพูดตรงๆว่าหนังเรื่องนี้มันเมื่อตอนที่ผมประมาณสัก17นะครับประมาณ17ประมาณตอนเด็กๆแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสกับงานที่เรายังไม่เคยได้พบได้เห็นมาก่อนก็ดีใจครับใช่ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
และยิ่งเราเป็นคนพื้นที่อะเนอะ
ใช่ครับคือเขาบอกว่าเป็นคนที่พิษณุโลกแล้วก็ผมเป็นจังหวัดที่ใกล้เคียงแล้วก็ได้เห็นอะไรแล้วเป็นเหมือนกับถ่ายทำแบบว่าในละแวกนั้นแล้วใช้แบบพื้นที่นั้นทั้งหมดเลยครับ
อ๋อก็เหมือนกับเป็นการสนับสนุนละแวกถิ่นบ้านเกิดไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าครบเซตมากเลยนะคะสายเอี้ยมกันบ้างไหนซิลองฟังดูซิที่ผู้กำกับเขาแซวหนูอะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงครับเหนื่อยจริงเอาลองพูดลองพูด
หนูเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงมายังไงคะมา cast แล้วรู้สึกเลยไหมมั่นใจไหมว่าเราจะต้องได้
ก็ไม่มั่นใจค่ะก็คือมา cast ค่ะแล้วก็ผู้กำกับนะให้ลองเล่นให้ดูก็ลองเล่นค่ะผู้กำกับก็สงสัยว่านี่พูดเหน่อจริงหรือว่า act หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองให้พูดไปเรื่อยๆปรากฏว่าเหน่อจริงๆค่ะแล้วคนที่จบพิษณุโลกเนี่ยที่มา cast ก็สวยๆแล้วก็น่ารักกันทั้งนั้นเลยไม่คิดว่าตัวเองจะได้แต่พอรู้ว่าได้รับบทนี้เนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เนอะมันเหมือนเป็นการแบบว่าได้ทำในสิ่งที่แบบแปลกใหม่อย่างเจมส์จีก็คือเป็นหนังเรื่องแรกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมแถมยังได้เหมือนกับสนับสนุนกิจกรรมบ้านเกิดด้วยไง
ครับ
เนอะมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆนะคะสำหรับน้องๆวัยรุ่น